วันหยุดทั้งทีพาลูกสาวคนสวยวัยหนึ่งขวบห้าเดือนไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ FuramaXclusive Hua Hin ที่นี่มี kid club ด้วยนะทุกคนสระว่ายน้ำแยกส่วน baby กับผู้ใหญ่ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
วันหยุดทั้งทีครับเราก็ต้องมาพักผ่อนกันหน่อยครับวันนี้พาน้องรินดาเนี่ยมาเที่ยวที่ชะอำครับเรามาพักกันที่ FuramaXclusive นะครับที่พักที่นี่ครับไม่ได้ติดทะเลแต่แค่ข้ามถนนก็ถึงทะเลอย่าบอกว่าไม่ติดเกือบจะติดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามารีวิวที่พักกันหน่อยว่าที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ ด้านหลังของเรานะก็ เตียงครับใหญ่โต นะดูสิเตียงนอนใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็เราพักกันที่ชั้นสามนะครับมีระเบียงใหญ่โตเหมือนกัน นะครับ นี่เตียงโซฟาทีวีระเบียงจะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ ด้านหลังจะพามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำก็ใหญ่ ดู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  นี่ห้องน้ำบรรยากาศภายในห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เออเข้าตรงไหนอ๋อเข้าตรงนี้โอเคตรงนี้ก็จะเป็นการแยกโซนเปียกโซนแห้งกันอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ อยากเล่นมากกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวเราที่เราดูมาก่อนหน้านี้ครับมีที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำสามสระมีสระเด็กสระผู้ใหญ่อันนี้ก็เตรียมตัวและซื้อห่วงยางไว้ด้วยเดี๋ยวเตรียมตัวเล่นนะครับแล้วก็มีบ้านบอลตอนนี้นะสาเหตุที่มาพักที่นี่เลยที่นี่บ้านบอลใหญ่ดูจากรีวิว เอะดูโทรทัศน์เอาอะไรบอล บอลใช่ไหมบ้านบอล ไปเล่นบ้านบอลไหม เดี๋ยวขอเปลี่ยนกางกงกางเกงเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมกันไปรีวิวที่ต่างๆกันว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างครับเหมาะสำหรับเด็กยังไงโอเคตัวนี้ขอพักผ่อนแป๊บนึงครับ โอ้โอ้จะเล่นน้ำ ตะกี้นะเราก็ไปเล่นบ้านบอลมาแล้วนะครับ kid club kid club ที่นี่ของเล่นเยอะแยะเลยนะครับมีบ้านบอลนะครับแล้วก็จะมีตัวต่อมีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เล่นกันสนุกมากนะครับแล้วก็เด็กเยอะเลยนะครับต่อไปครับเราจะมา เล่นสระว่ายน้ำกันสระว่ายน้ำที่นี่มีสามสระด้วยกันนะ สระใหญ่สำหรับผู้ใหญ่นะแล้วก็จะมี ที่เป็นบาร์ แล้วก็ ข้างบนจะเป็นอ่าสระของเด็กมีสไลเดอร์ด้วยนะครับเพิ่งจะเห็นว่าข้างบนนี้มีแบบเป็นทรายด้วยนะ ไปยังอ่ะ ไปยังลงแล้วเหรอจะลงแล้วโอ้
Go go go.
go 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 ไปครับไปเล่นน้ำกันไป พาไปหนึ่งชั่วโมง พอขึ้นมา ไม่ยอมขึ้นร้องงอแงจะเล่นต่อ ไม่กลัวเลย อยากจะเล่น
ใครใคร
ฮะใครไม่ยอมเล่นแล้วนี่นะเพิ่งซื้อมานะก็ไม่เล่น
ใคร ไม่ยอมนั่ง
ไม่ยอมนั่งด้วย จะยืน จะเล่นเองจะว่ายเองไม่รู้ อรุณสวัสดิ์ครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารเช้ากันนะว่ามีอะไรกินบ้างนะครับไปกันครับผมไป ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับการเข้าพักที่ FuramaXclusive ชะอำกันนะครับที่พักที่นี่ไม่ได้ติดทะเลครับแต่ข้ามถนนไปก็ถึงทะเลเลยไม่ได้ติดก็เหมือนติดนะครับ สำหรับใคร ที่มีเด็กครอบครัวที่มีเด็กนะครับเหมาะมากๆที่จะพาตัวน้อยมาปล่อยพลังครับมี kid club นะครับกว้างใหญ่มีของเล่นเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำถึงสามสระด้วยกันนะครับสระใหญ่สำหรับเด็กโตผู้ใหญ่นะครับเมตรห้าสิบแล้วก็เป็นสระเด็กลูกผมยืนถึงนี่นายยืนหน่อยยืนปุ๊บปลายขาถึงมีตัวเท่านี้เองนะครับก็ถึงครับแต่เพื่อความปลอดภัยเราก็มี ลงไปเล่นด้วยกับน้องๆตลอดนะครับเหมาะมากๆเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับครอบครัวที่มีเด็กแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมทีน่าบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยสิบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนเร็วๆ ไม่เป็นไรครับสวัสดีครับผม